สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองทุกคนนะคะ วันนี้ครูก็จะมาสอนวิชาสังคมนะคะ เรื่องเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ของบทเรียนนี้นะคะ ข้อที่หนึ่ง นักเรียนสามารถระบุตำแหน่งและลักษณะทางกายภาพอย่างง่ายได้ ข้อที่สอง นักเรียนเข้าใจสัญลักษณ์ต่างๆบนแผนที่ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักทิศทั้งแปดทิศกันก่อนเลยนะคะ เริ่มจากตัว N ด้านบนนะคะ ตัว N นะคะ ก็หมายถึงทิศเหนือ ตัว E นะคะ ก็หมายถึงทิศตะวันออก ตัว S หมายถึงทิศใต้ และตัว W หมายถึงทิศตะวันตก เมื่อมีทิศนะคะ ที่เฉียงและอยู่ระหว่างทิศทั้งสองทิศนะคะ ตัวย่อทั้งสองตัวนะคะ ก็จะถูกรวมกันดังนี้ค่ะ อย่างเช่น ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ก็จะถูกนำตัว N และตัว E มารวมกันค่ะ ทิศตะวันออกเฉียงใต้ ก็จะถูกนำตัว S และตัว E มารวมกันค่ะ ทิศตะวันตกเฉียงใต้ก็จะถูกนำตัว S และตัว W มารวมกันค่ะ ทิศตะวันตกเฉียงเหนือก็จะถูกนำตัว N และตัว W มารวมกันนั่นเองค่ะ เครื่องมือทางภูมิศาสตร์ชิ้นแรกที่ครูจะให้นักเรียนดูนะคะ ก็คือแผนผัง แผนผังนะคะ ก็คือแบบที่เขียนย่อจากพื้นที่จริงนะคะ โดยแสดงรายละเอียดต่างๆนะคะ ลงบนแผ่นกระดาษโดยใช้สัญลักษณ์แทนสิ่งต่างๆนั่นเองค่ะ ซึ่งด้านล่างของแผนผังนะคะ ก็จะต้องมีคำอธิบายสัญลักษณ์นะคะ ว่ารูปต่างๆเนี่ยที่กำหนดขึ้นมาเนี่ยสัญลักษณ์แต่ละสัญลักษณ์เนี่ยหมายความว่ายังไง หมายความว่าโรงอาหาร สนามฟุตบอล ลานจอดรถ หรือสวนหย่อมเป็นต้นค่ะ ต่อไปนะคะก็คือแผนที่ แผนที่นะคะคือสื่อรูปแบบหนึ่งที่แสดงสัญลักษณ์ต่างๆ บนพื้นผิวโลก โดยใช้การย่อส่วนให้เล็กลง ด้วยมาตราส่วนขนาดต่างๆ และใช้สัญลักษณ์แทนสิ่งต่างๆซึ่งแผนที่นะคะก็จะมีรายละเอียดมากกว่าแผนผังนะคะ เน้นไปในทางของภูมิศาสตร์ ในเรื่องของลักษณะกายภาพของภูเขานะคะ ความสูง ความต่ำของพื้นดินนะคะ หรือแม้แต่ทะเลนะคะ ความตื้นลึกนะคะ ก็บอกได้เช่นเดียวกันค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นตัวอย่างสัญลักษณ์แผนที่นะคะ ซึ่งแต่ละแผนที่เนี่ยก็มีอาจจะมีสัญลักษณ์ที่แตกต่างกันออกไปนะคะ แล้วแต่ผู้ผลิตนะคะแต่ก็จะต้องมีการกำกับด้านข้างนะคะ ว่ารูปสัญลักษณ์เนี่ยแต่ละรูปเนี่ยมีความหมายว่าอย่างไรค่ะ ต่อไปเป็นรูปถ่ายนะคะ ก็คือแผ่นภาพที่บันทึกด้วยกล้องถ่ายภาพนะคะ ซึ่งรูปภาพเนี่ยจะบอกรายละเอียดของสิ่งต่างๆในพื้นที่ตามความเป็นจริงมากที่สุดนะคะ ในบรรดาเครื่องมือทั้งหมด ปัจจุบันนะคะก็มีการบันทึกภาพนะคะ ด้วยเครื่องมือที่มีความทันสมัยมากๆเลยนะคะเช่นนะคะ การบันทึกภาพโดยการใช้โดรนถ่ายภาพจากมุมสูงนะคะ ซึ่งครูก็มีภาพตัวอย่างของโดรนมาให้ดูนะคะ ก็คืออารูปทางด้านซ้ายมือเห็นไหมคะ เป็นเครื่องสีขาวๆที่กำลังบินอยู่ อ่าเขาก็จะมีกล้องติดกับตัวเครื่องนะคะ แล้วก็จะมีการใช้รีโมทนะคะบังคับนะคะ ให้ตัวโดรนเนี่ยบินขึ้นไปนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปในบริเวณที่ต้องการนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะคือลูกโลกนะคะ คือเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ที่จำลองโลกจากความเป็นจริง โดยแสดงรายละเอียดต่างๆในโลกนะคะ เช่น แผ่นดิน ผืนน้ำ หรือว่าประเทศนะคะ ตำแหน่งของประเทศนะคะว่าแต่ละประเทศนะคะอยู่ตรงไหนนะคะ อยู่เส้นศูนย์สูตรที่เท่าไหร่นะคะ เมื่อโลกหมุนนะคะ ประเทศไหนจะเจอกับดวงอาทิตย์ก่อนนั่นเองค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับความรู้นะคะในเรื่องของเครื่องมือทางภูมิศาสตร์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ครูก็จะขอฝากใบงานนะคะใบงานสังคมชุดที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเก้า นะคะ สำหรับคลิปนี้ครูขอจบแต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ